ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับ ก็คือบอกคนขับไปเลยว่าคุณจะมาวัด ซีซ่านะฮะหรือซีซ่านเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าวัดซีซ่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guyuptome Channel นะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดนอีกแล้วจ้า คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ฮ่องกงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เป็นกระแสมากอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งการมาวัดแห่งนี้เราจะต้องนั่งรถไฟสายสีฟ้านะครับ มาลงที่สถานีไทโปมาร์เก็ตนะฮะ แล้วก็ ออกทางออก เอ สาม นะครับ เพื่อไปนั่งรถเมล์นะฮะ หรือรถบัสเนี่ยแหละครับ สาย ยี่สิบ บี นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวัดแห่งนี้จะสวยงามแค่ไหน แต่บอกเลยนะ ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดของอ่าส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่วัดสาธารณะ เพราะฉะนั้นคือการที่จะเข้ามาดูเนี่ย หรือจะเข้าไปขอพรหรือเข้าไปไหว้พระเนี่ย จะต้องลงทะเบียนทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเว็บไซต์อยู่ เดี๋ยวจะแปะเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ไม่เกินเจ็ดรอบนะครับ แล้วก็เขาจำกัดคนให้เข้าไปไหว้ได้เนี่ยวันละไม่เกินห้าร้อยคนนะฮะ โอเคไป ไปดูกันนะครับเดิน นี่นะครับ ออกทางออก เอ สาม นะฮะ ตรงนี้นี่นี่นี่ ซึ่งทางออก เอ สาม ก็เดินไปทางด้านนี้เลยจ้า นี่นะครับ ทางออก เอ สาม นะฮะ ก็ลอด ใต้ทาง เขาเรียกลอดใต้ถนนนะฮะ เป็นทางทางลาด นะฮะ เดินตรงไปเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเจอแบบว่าทางแยกนะฮะ พอเจอทางแยกให้เรามองดูนี่นะครับ นี่ เราไปสาย ยี่สิบ บี Boy นะครับ อยู่นี่ เรานั่งมินิบัสมานะครับ มาลงที่ป้ายตรงนี้ ถ้าถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับ ก็คือบอกคนขับไปเลยว่าคุณจะมาวัดอ่า ซีซ่านะฮะหรือซีซ่านเนี่ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะจอดให้นะครับ ซึ่งเป็นป้ายอยู่ตรงเนี้ยนี่นี่นี่ ป้ายจะอยู่ตรงด้านนู้นนะฮะแล้วก็ลงรถแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับ นั่งรถมาประมาณ จากที่ไทโปมาร์เก็ตนะครับ นั่งรถมานี่ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะเป็นมินิบัสนะครับ นี่ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินตามเข้าไป นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมาที่วัดซีซ่านนี่นะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ แนะนำว่า ให้ลงทะเบียนนี้ก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์นะครับ ตามนี้เลยนี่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  ที่เว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมีรอบให้คุณเข้านะครับว่ารอบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ติดต่อเว็บไซต์นี้เลยถ้าอยากมานะฮะ เพราะวัดนี้เป็นวัดส่วนตัวนะครับบอกก่อนไม่ใช่วัดสาธารณะ การเข้าชมก็คือแล้วแต่เขาเลยนะครับว่าคือเขาจะแบ่งให้เป็นรอบไหนเราจะได้รอบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่แบบว่า ท้าทายดีกับการ ลงทะเบียนแล้วเราจะได้ รอบไหนนะครับแล้วการเดินทางมาก็คือค่อนข้างจะ ต่อต่อหลายต่อนิดนึงอย่างเช่นเรานั่งรถไฟใต้ดินมาใช่ไหมครับแล้วก็มาต่อรถบัสมาลงตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปนู่นเห็นเห็นริบๆแล้วครับนู่นเห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหมกวนอิมริบๆไปเดินขึ้นไปอีกนิดนึง นี่นะครับ เห็นคนไหม คนมายืนรอคิวนะครับคือรอบ ที่ตัวเองได้นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าวัดซีซ่านแล้วนะครับซึ่งประตูอยู่ด้านหลังนะฮะแต่เราต้องรอรอบนะครับเพราะว่า ตอนนี้เรามาก่อนรอบที่เราจะได้เข้านะครับก็คือต้องรอนิดนึง
วัดซีซานหนึ่งในวัดพุทธที่สวยและเงียบที่สุดของเกาะนี้ครับ ที่นี่ตั้งอยู่ในย่านไทโป บนเนินเขาที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบสุดๆ แบบตัดจากความวุ่นวายของเมืองฮ่องกงไปเลย มองไปรอบๆจะเห็นภูเขาและต้นไม้เขียวชอุ่มเต็มพื้นที่ ให้ feel เหมือน reset ใจในทันที จุดเด่นที่สุดของวัดนี้คือองค์เจ้าแม่กวนอิมสูงกว่า เจ็ดสิบหก เมตร สูงเด่นแบบเห็นได้จากไกลมาก ต้องบอกเลยว่ายืนใกล้ๆแล้วรู้สึกถึงความสงบและยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน สถาปัตยกรรมของวัดเป็นแบบพุทธมหายานผสมจีนโบราณ สีไม้อาคารต่างๆ ทำให้ทุกมุมคือสวยแบบภาพโปสการ์ด ยิ่งเดินผ่านประตูหลักจนถึงลานด้านหน้า จะได้เห็นบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วย detail ทางศิลปะ เรื่องความเป็นมาแบบคร่าวๆ วัดซีซานก่อตั้งขึ้นโดยมูลนิธิของหลี่คาชิง มหาเศรษฐีนักพัฒนาในฮ่องกง สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ฝึกจิต ปฏิบัติธรรม และให้ผู้คนมาสงบใจ เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงด้วยสถาปัตยกรรมชั้นสูงตามหลักเซน การจะเข้าเยี่ยมชมต้องจองล่วงหน้านะครับ เพราะที่นี่จำกัดจำนวนคนต่อวัน เพื่อให้บรรยากาศสงบจริงๆ และต้องแต่งกายสุภาพ ถ้าใครมาเที่ยวฮ่องกงแล้วอยากพักใจจากเมืองที่รีบเร่ง guyuptome แนะนำให้มาวัดซีซานครับ ธรรมชาติสวย สถาปัตยกรรมดี องค์กวนอิมอลังการ และบรรยากาศสงบสุดๆ มาที่นี่แล้วไม่ใช่แค่ได้รูปสวย แต่ได้ความรู้สึกเบาสบายกลับไปด้วยครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความสวยงามของวัดซีซ่าน ซึ่งอยู่ในฮ่องกงนะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้ แต่บอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยว ใครจะมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เพราะว่าวัดนี้ไม่ใช่วัดสาธารณะนะครับ เป็นวัดส่วนบุคคลนะครับ เขาแนะนำให้มีการ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วค่อยได้คิวแล้วถึงจะมาได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง guyuptome ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่ไก่พาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ guyuptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ